เช้านั้นไม่เป็นไรหรอก โอเคหายใจลึกๆนะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ อ่าต่อไป ขึ้นเลขสี่นะก่อนขึ้นเลขสี่เนี่ยสงบจิตสงบใจ มีคนเลขสี่ไหมวันนี้ ที่ไหน วันนี้สามหนึ่งสี่เนี่ยมีอยู่ หนึ่งสี่สามหนึ่งสี่ มีสี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ บางทีถ้าเราไม่มีเลขสีน้ำเงินกับเลขรหัสชีวิตเราก็ไปดูรหัสช่องกลางก็ได้นะอ่านี่ครับเนี่ยมีสามหนึ่งสี่อยู่ตรงกลางเนี่ยที่ว่าเอ๊ะสี่ไม่มีแล้วทำไงเดี๋ยวเราไปซื้อเลขสี่ตรงไหนเดี๋ยวไปซื้อไปหาถนนคนเดินไปซื้อเลขสี่มาแขวนคอสักอันหนึ่งไม่ใช่นะไม่ต้องก็ได้นะ อ่ะสงบจิตสงบใจสักหนึ่งนาทีหายใจลึกๆผ่อนคลาย เอาสิ่งที่เราได้เรียนมานี้แผ่เมตตาให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เจ้าภาพเรา ใครที่ส่งเสริมเราส่งค่าน้ำมันให้เรามาเรียนนี่แผ่เขาจงมีแต่ความสุข แผ่เมตตาให้ ครูบาอาจารย์หรือว่าอะไรดวงวิญญาณที่อยู่ใน ตำหนักนี้นะ ที่เห็นก็ดีไม่เห็นก็ดีนะปลาคาร์ฟอยู่ในสระ นกพิราบอยู่บนเจดีย์ อยู่กอไผ่ กำลังกินข้าวห่านกำลังฟักตัวอยู่ แผ่เมตตาเขาจงปลอดภัยเกิดคลอดมา แผ่เมตตาไปให้พี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านเราพม่า ที่กำลังสงครามแยกพรรคแยกพวกกัน ให้เขาจงมีแต่ความสุขแผ่เมตตาไปเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ยูเครนรัสเซีย อิสราเอล ฮามาสนะแผ่เมตตาไปทั่วจักรวาลเลยนะ ขอจงมีสันติมีความสงบ รักกันปรองดองกัน ที่เราสิ่งเหล่านี้แผ่เมตตาให้ไร้ประมาณ บนทะเล บนท้องฟ้าไม่มีหาประมาณไม่ได้ อ่ะหายใจลึกๆเดี๋ยวโอมกันอีกทีหนึ่ง โอ ม โอเคอ่ะค่อยๆลืมตานะอ่าลืมตาเรียน อ่า โอเคน่าจะเข้าใจดีนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเกือบสิบโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วเนี่ยบ่ายจะบ่ายสองแล้วนะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอ่าตอนนี้ รู้สึกว่าเริ่มเคลียร์กันแล้วยังเคลียร์ไม่เคลียร์
ใช่ค่ะ
เคลียร์เปล่าเข้าใจบอกเข้าใจ
เข้าใจ
คุณแม่เข้าใจไหม เข้าใจนะอ่าไม่เป็นไรมาเรียนตอนแก่ๆเนี่ยบางทีจะ memory มันสมมติว่าหนึ่งกิกะไบต์ตอนนี้ใช้ไปแล้วเก้าสิบเก้า จิกแล้วนะเหลือประมาณสิบกิกนะก็ต้องอันนี้หน่อยที่จริงเรียนเนี่ยที่จริงถ้าพูดถึงเนี่ยอาตมาชอบอะไรนะ ชอบ เด็กๆนะประมาณวัยที่กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัยนะสิบเจ็ด สิบแปดมาเรียนเนี่ย เหมาะกว่านะเพราะว่าเรียนปุ๊บเขาจะเห็นแนวทางชีวิตตัวเองดีแต่ถ้ามาห้าสิบ หกสิบไปก็ไม่เป็นไรนะแต่คือว่าเราจะเอาเป็น ยิ่งเรามีประสบการณ์ด้วยนะเรากลับไปปุ๊บเราจะได้ไป บอกแนวทาง ลูกๆหลานๆเราได้นะคือว่าเราผ่านมาแล้วนะดูวันเดือนปีเกิดดูอะไรไปนะใครบางคนที่ อะไรนะตกงานอยู่เนี่ยสำหรับผู้ที่กำลังตกงานอยู่เหมาะนะเหมาะอาชีพนี้เหมือนกันนะเอาไปช่วยคนได้นะ โอเคต่อไปขึ้นมาเลขสี่หนึ่งสองสาม แต่มานั่งแล้วขี้เกียจยืนนะวันนี้ยืนปวดเอว หนึ่งสองสามนะเกี่ยวกับกาย สี่ ห้าหกเกี่ยวกับจิตนะ เจ็ดแปดเก้าวิญญาณ กายจิตวิญญาณนะกายจิตวิญญาณ เมื่อเช้าเราเรียนไปแล้วหนึ่งสองสามเห็นไหมมันเกี่ยวกับกายกายทั้งนั้นเลยแม้แต่การพูดการปากเลยเนี่ยมันใช่หมดต่อไปสี่สี่นี่เหมือนอะไรนะเลขสี่นี่จะเป็นรูปเลย อ่าเขาเรียกรูปอะไร รูปอะไร
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่เห็นไหม สี่นี่มันก็ เหมือนกับมีสวนนะสวนจตุจักร ทำไมถึงชื่อสวนจตุจักร ฮะ เพราะมันเป็นอะไรสวนจตุจักรฮะ
สี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมอาตมาก็จำไม่ได้แล้วเคยไปพักเคยไปนอนกลางกฎอยู่ตอนสมัยเป็นเณรน้อยอายุสิบสามตอนนั้นเดินธุดงค์ไปนอนที่สวนจตุจักรอะไรนะ จตุจักรจตุจักรแปลว่าสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือนกันกล้องสามขาอะไรที่มันมีสามขาเนี่ยมันมั่นคงไหมมันไม่ค่อยมั่นคงมันอาจจะล้มอะไรง่ายแต่ถ้าสี่เหลี่ยมปุ๊บเนี่ยมันบ่งบอกถึงมั่นคงนะบ่งบอกถึงความมั่นคงแบบว่าหนักแน่นเหมือนกันเราไปซื้อบ้านไปซื้อที่ดิน ถ้าเป็นหลักการฮวงจุ้ยเนี่ยนะไปดูเถอะถ้าเป็นสามเหลี่ยมไม่เป็นอันนี้นะมันไม่ค่อยมั่นคงซื้อไปจะสร้างตรงนั้นจะทำตรงนี้เหมือนกับเรากั้นห้องเหมือนกันทำบ้าน เป็นสามเหลี่ยมเป็นอะไรเนี่ยปุ๊บมันจะ ห้องมันจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่มันจะวางของตรงนี้กับไหนวางเตียงตรงนี้ติดนู่นติดนี่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันบ่งบอกถึงความมั่นคงมั่นคง อ่าเรามาดูก่อนระยะแรก ระยะที่หนึ่งอ่าใครมีเลขสี่ไม่ว่าเนี่ยยี่สิบสี่หรือว่าถ้าสี่เยอะๆนะอ่าเนี่ยเดือนสี่อะไรเนี่ยนะมีสี่ตัวเดียวสองสองสี่เนี่ยของคุณคุณรถเห็นไหมสองสองสี่เอ๊ะใช่ไหมบอกถูกไหมสองสองสี่ไหมรหัสเราอ่ารหัสสองสองสี่คนที่มีเลขสี่นี่จะเป็นเลขที่เอ่อพิเศษหน่อยคือว่า เป็นเลขระยะแรกคือว่าขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจขี้ขาดขี้กลัวขี้ขาดขี้กลัวขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจจะทำอะไรก็ไม่มั่นใจเหมือนกันสมมติว่าหมอรถตอนมาเรียนนวดดัดกระดูกตอนระยะแรกๆโหเห็นอาจารย์หักคอคุกคักเห็นหมอดีเห็นหมอเยะโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินคอนี่จะหักหลุดไม่หลุดเนี่ยตายไม่ตายเนี่ยแต่พออะไรนะ พอทำไปทำไปเพื่อเห็นคนอื่นทำไม่ไม่เห็นตายเนี่ยกูก็ลองทำบ้างเริ่มทำบ่อยๆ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 ขึ้นเป็นไงเริ่มไม่ความไม่มีความกลัวแล้ว เลขสี่นี่ระยะแรกคือว่าขี้ขลาดขี้กลัวขี้ทั้งหลายเนี่ยนะ ขี้ขลาดขี้กลัวไม่ขาดขาดความมั่นใจแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเลขสี่เนี่ยเหมือนกับเลขสองเหมือนกันนะมันมีพลังอะไรนะเห็นไหมสองบวกสองก็มีสี่เลขเลขสองนี่ขาดลังเลใช่ไหมสองจิตสองใจเลขสี่ยิ่งขาดความมั่นใจใครที่มีสี่เนี่ยเอ๊ะมาเรียนรหัสชีวิตจะเป็นไหมบางทีเลขสี่เนี่ยอาตมาก็มีนะสามหนึ่งสี่เหมือนกัน อาตมาเลขข้างล่างเมื่อกี้ สามหนึ่งสี่อาตมาเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นเพราะว่าบางทีเลขสี่เนี่ยเมื่อกี้ขาดความอบอุ่นขาดความมั่นคงใช่ไหมบางคนเนี่ยคือว่าอาตมาก็ออกจากบ้านประมาณอายุสิบสามที่บอกว่าตอนเช้าไหมอาตมาปกติเด็กอายุสิบสามนี่ออกจากบ้านไปนี่ก็บางครั้งก็อาจจะเป็นอะไรนะพัดพ่อพัดแม่พัดพี่พัดน้องไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องมาละเนี่ยอาตมาก็ไปอยู่มาอยู่วัดไปอยู่โรงเรียนขุนยวมโอ้โหไปอยู่ในป่าในเขาไม่มีอะไรนะไม่มีไฟฟ้าเนี่ยมีน้ำออกลำธาร ก็เลยบางทีเนี่ยโอ้รู้สึกว่าแล้วก็อะไรนะเวลาอะไรเนี่ยปุ๊บเราจะ เราจะมีคล้ายๆว่ามีปมด้อยอะไรอยู่ในใจนะขาดความอบอุ่นขาดอะไรเนี่ยบางทีตลอดเลยจนรู้สึกว่าเราจะตัวเราก็จะไม่ฉลาดเราก็คิดว่าเราโง่ตลอดเลยว่าเลขสี่เนี่ยบางทีอาจจะมีการคิดลบเยอะนะคิดลบเยอะอะไรๆคนอื่นคนอื่นมีนู่นคนนั้นมีนี่คนอื่นอะไรนะเราก็จะไม่ไม่ว่าคิดเราฉลาดเราจะคิดในมุมลบเยอะอะเลขสี่เนี่ยอาจจะเป็นคนขาดอย่างนี้ ระยะที่สองเลขสี่นี่จะเป็นยังไงบ้างระยะที่สองหลังจากที่ขาดความอบอุ่นขาดอะไรแต่เป็นคนที่กัดอะไรกัดไม่ปล่อยนะคือเป็นคนเอาจริงเอาจังนะถ้าภาษาจีนเขาเรียกว่าเจ้าท่าสือตี้นะเจ้าท่าสือตี้ว่าเป็นคนจริงจังเอาอะไรเอาจริงเอาจัง อาตมาก็เหมือนกันอาตมาเนี่ยรู้สึกตัวเองโง่นะแต่ความพยายามสูง บางทีสอบนักธรรมตรีเนี่ย เพื่อนเพื่อนสอบปีเดียวก็ติดกันหมดแล้วนักธรรมตรีแต่อาตมาสอบสามปีกันนะกว่าจะติดโอ้บางทีเนี่ยรู้สึกว่าโง่น่าดูเลยนะกว่าจะสอบนักธรรมตรีได้เลยนะในบางทีเนี่ยมันคิดตัวเองเหมือนกันเวลาไปอยู่ไต้หวันเหมือนกันเรียนภาษาจีนเรียนอะไรแต่ความพยายามสูงนะเหมือนกันไปเรียนนวดอ่าเนี่ยนวดจักระดูกที่ไต้หวัน ไปกันสองคนกับท่านสำเภาตอนนั้นเป็นพระนะตอนนี้ตอนนี้สึกมาละเป็นหนานสำเภาละไปเรียนด้วยกันแต่แกไปเรียนก็เรียนงั้นแหละกลับมาก็ไม่ได้ใช้ตอนนี้มาเรียนต่อไปเป็นครูแล้วสึกไปแล้วแต่อาตมาเนี่ยโอ้โหไปเรียนแล้วก็พาเพื่อนไปเรียนอีกเป็นสิบคนพาพระไปเรียนอีกเป็นสิบองค์เลยสุดท้ายจักระดูกไม่มีใครเป็นสักคนยังเหลืออาตมาคนเดียวที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วก็เอาวิชาความรู้ที่อาจารย์ถ่ายทอดมาสอนแม้แต่รหัสชีวิตเหมือนกันอยู่ไต้หวันนะไปเรียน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  เสร็จแล้วก็ไง คนอื่นเนี่ยมาเรียนเรียนอ๋อรู้แล้วแค่นั้นแหละก็จบไม่ไม่ได้ไปเรียนไปต่อแต่อาตมาเนี่ยกัดไม่ปล่อยคือว่าอะไรนะมันรู้แล้วมันจะเอาไงเลขเลขสี่เนี่ยเป็นคนที่เอาจริงจังเรารู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยอ่านรอบเดียวสองรอบจำได้ละไม่แน่รหัสชีวิตเออเรียนไปได้ละแต่เราไม่ได้เราเป็นสิบรอบเราก็ต้องไปฟังแล้วฟังอีกทำทบทวน เลขสี่เนี่ยเป็นคนว่าความมีความพยายามสูงนะคือมีความพยายามสูงคือว่า เป็นคนที่เอาจริงเอาจังทำอะไรแบบว่า แบบภาษาพระเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคนนี้ถ้าฆ่าก็ฆ่าไปเลยอย่าไปหยามว่ามันทำไม่ได้นะคนนี้ไม่ได้มันจะทำให้ได้ทำให้เขาเห็น เป็นไหมหมอรถเป็นไหม
ครับ
เป็นนะเป็นนะคือว่าฆ่าได้หยามได้จะฆ่าฆ่ามันเลยแต่อย่ามาหยามว่าฉันทำไม่ได้คำว่าคำว่าไม่ได้นี่ไม่มีในหมายเลขสี่เลย เห็นไหม ขาดความมั่นใจเป็นคนระยะที่สองจริงนะระยะที่สามเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่การงานเป็นคนที่มีกตัญญูด้วยถ้าเราเปิดไปดูเลยเราไปดูลูกสาวเราเลยใครที่มีเลขสี่ป๊บเนี่ยโอ้แสดงว่าไม่ต้องห่วงละเห็นไหม คุณแอมมีเลขสี่นะแม่ไม่ต้องห่วงแล้วต่อไปแม่แก่แล้วป๊บไม่ต้องก็ว่าคุณแอมเนี่ยเอาแม่ไปปล่อยที่บ้านพักคนชราเอาไปปล่อยตัดหางปล่อยวัดหรือว่าอะไรนะไปไปทิ้งเออไม่นะคุณแอมจะดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลพี่ดูแลน้องสองสองสี่เนี่ยบางทีเนี่ยระยะที่สามเนี่ยบางทีเขาว่าเป็นผู้เสือกนะเสือกไปหมดเลย ดูแลไปหมดเลยตัวเองก็ยังไม่ค่อยไหวนะตัวเองก็เออเนี่ยเป็นคนกตัญญูเป็นคนรับผิดชอบบางทีมอบหน้าที่อะไรให้ป๊บเนี่ยต้องดูแลอะไรนะ ทำอะไรไปต้องมีความรับผิดชอบอ่ะเนี่ยแสดงว่าถ้าเรามีความรับผิดชอบความกตัญญูความอะไรโดยเฉพาะความกตัญญูเนี่ยเราเห็นเลยนะจะมีเลขหกกับเลขสี่ถ้าใครมีลูกนะไปดูเลยมีเลขสี่เลขหกป๊บเราไม่ต้องห่วงเลยเหมือนกันหมอรถเนี่ยแต่มาสังเกตเวลาแต่มาผ่านไปที่ไหนนะทางอีสานแต่มาต้องผ่านไปทางวังทองแต่มาก็จะไปดูอยู่กันสองคนสองพ่อแม่อยู่แม่กับเนี่ยจะไปไหนไปไม่ได้โอ้สงสารแม่แม่อยู่คนเดียวเป็นห่วงแต่มานี่ก็ยังเป็นห่วงทั้งแม่ทั้งหมาด้วยนะ มันไปไหนไม่ได้นะเพราะว่าเลขสี่เนี่ยระยะที่สามเนี่ยเป็นคนที่ชอบรับผิดชอบหน้าที่การงานเหมือนกันอาตมาก็ไม่รู้นะตั้งแต่บวชมาเนี่ยที่จริงเราไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเนี่ยปั๊บที่จริงเรามามันไม่ต้องมารับผิดชอบดูแลแม่ดูดีพี่นะพอบวชไปปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยเหมือนกับ ร่างกายตัวเนี่ยออกไปบวชแล้วออกจากบ้านไปแล้วแต่ใจเนี่ยไม่อยู่รู้สึกว่ามันใจมันเหมือนออกไปไม่ได้เนี่ยโอ้สงสารพี่น้องเราทำไมเหน็ดทำไมเหนื่อยเนี่ยเรามีตังมาคนนี้ก็ขอยืมเงินไปคนนั้นก็ขอยืมเงินให้ให้ให้ไปหมดแต่พอจะขอคืนนี่ก็เกาหัวอยู่เอ๊ะจะคุยยังไงจะขอคืนบางคนยืมเงิน ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ไปเกือบล้านแล้วนะตอนนี้อาตมาก็จะเริ่มขอคืนแล้วเพราะว่าอะไรนะอาตมาจะสร้างศาลาแล้ว ตังตังอยู่ที่เขาหมดตังไม่อยู่ที่อาตมาสักทีเนี่ย ในเลขสี่เนี่ยเป็นคน รับผิดชอบหน้าที่การงานนะใครครูบาอาจารย์พ่อแม่หรือว่า อะไรนะเฒ่าแก่หรือว่าอะไรมอบให้งานทำต้องเสร็จนะเป็นคนรับผิดชอบ ระยะที่สามสี่นะ เป็นคนที่ออกไนซ์นะจัดงานจัดการวางแผนได้ดีมาก เลขสองเห็นไหมเลขสองไม่ชอบออกหน้าพอมาเจอสองบวกสองเป็นสี่เนี่ยเลขสี่เนี่ยคือว่าจะเอารวมกันหมดเลยนะคือว่าภาษา สามหนึ่งสี่สองสองสี่จะคือว่า จะจะชอบอยู่เบื้องหลังทำงานไม่ค่อยจะออกหน้าออกตากับใครเท่าไหร่เป็นผู้ออกไนถ้าเป็นภาษา เนี่ยเป็นผู้บงการนะครับบินลาเดนเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ขับเครื่องบินไปชนตึกเวิลด์เทรดนะไม่แน่มันเป็นคนบงการสั่งคนอยู่เบื้องหลังเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้ามาฟงมาเฟียหรือว่าแล้วแต่หรือว่าคือว่าเป็นคนชอบอยู่เบื้องหลังไม่เป็นออกหน้าเป็นอะไรไปปุ๊บเนี่ยเลขสี่เนี่ยเป็นคือว่า organize เหมือนกันอาตมาเรื่อง organize เนี่ยรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาไม่ค่อย organize ไม่ค่อยเป็นนะจัดงานจัดสรรคนไม่ค่อยเป็นเพราะว่าโดยเฉพาะสองข้อที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาไม่อยู่ปุ๊บหานักเรียนปุ๊บเนี่ยเอา ให้แจ็คทำแจ็ครู้สึกอาตมาต้องปลดอะไรนะ เดี๋ยวมันจะคลอดหน้าปีหน้านี่แล้วปฏิวัติใหม่ต้องปลดหาผู้จัดการมาแจ็คหลังจากสองเดือนมานี้มันมันค่อยได้อยู่เชียงใหม่นะโน่นไปอยู่ให้โลกอาตมาเลยก็ไม่มีใครมาอะไรนะ ติดตามเพจติดตามอะไรโฆษณาอะไรบอกว่าทำใบสมัครที่โอ้เหลือไม่กี่อาทิตย์เออจะทำใบสมัครคนก็ไม่รู้จะสมัครยังไงไม่ทันแล้วเนี่ยแล้วอาตมาไม่ค่อยอยู่เลยนะบางทีอาตมาเลยก็โอ้บางทีรหัสชีวิตเนี่ยมันมันอะไรนะมันอาจจะมีต้องอะไรนะทำเองอ่ะนะเหมือนกันบางทีเป็นผอ.ยันพันลงเนี่ยหมดกันนะทำหมดเลยนะอ่าเนี่ยปัดกงปัดกวาดล้างห้องน้ำห้องส้วมแต่ช่วงนี้ดีหน่อยมีคุณแอนมาทำให้ห้องน้ำห้องส้วมให้นะมีซื้อรองทงรองเท้าอะไรมามีอะไรเฮียอะไรนะ เฮียเฮียหรือว่าอะไร ที่อ่าอ่าอะไรนะอะไรแดงๆนะขนมปังเบเกอรี่อะไรเนี่ยเบเกอร์เขาใส่ซื้อรองเท้ามา คุณแอนนี่ก็ล้างห้องน้ำให้อาตมาไม่ต้องล้างเมื่อบางรุ่นที่แล้วอาตมาต้องดูดส้วมเลยนะเพราะว่าเด็กอาตมาไม่มีใครอยู่แล้วนะไอ้คนหนึ่งก็กลับไปพม่าเลยไม่มีใครอยู่เนี่ยบางทีพันโลงดูดส้วมดูดส้วมทำหมดเลยแต่ตอนนี้ก็สบายหน่อยละนะล้างห้องน้ำห้องน้ำก็มีคนดูแล เนี่ยเลขสี่ โอเคเลขสี่ถ้าสุขภาพโอ้โหนี่แหละในตัวเลขทั้งหมดเนี่ยที่จะมาสะเทือนใจนะที่จะมาเลยติดตามเรียนรหัสชีวิตต่อก็เพราะเลขสี่เนี่ย เพราะทั้งอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมา เลขสี่นี่สุขภาพนี่จะเป็นอวัยวะภายในทุกส่วนเลยแล้วก็จะเป็นช่วงมะเร็งเนื้องอกถ้าผู้หญิงก็ต้องระวังเต้านมมะเร็งต่อมมะเร็งมดลูกมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่มะเร็งอะไรนะพวกตระกูลมะเร็งอะไรเนื้องอกอะไรอะไรเนี่ยแต่ผู้ชายก็มะเร็งตับมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งน้ำเหลืองมะเร็งปอดเนี่ยต้องระวังล่าสุดนี่เหมือนกันมีลูกศิษย์ที่มาวันที่สิบสามที่สิงคโปร์เนี่ยจะกลับวันที่ยี่สิบเอ็ดมะรืนเนี่ยก็มา อยู่ๆดีๆลงเครื่องมาอาตมาเห็นตกใจปั๊บเลยเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนหุ่นนี่โอ้โหแบบว่าอ้วนเหมือนอาตมานี่หน้าตาอิ่มเอิบแบบเท่าแก่นะอันนี้มากอุ่นเอิบพอลงเครื่องมาเอ๊ะทำไมตัวมันผอมซีดตกใจเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถามมาเพราะว่าก่อนมาเดือนที่แล้วเนี่ยผ่าตัดโอ้ผ่าตัดเป็นอะไรไปเช็คดูสุขภาพบอกว่าเป็นมะเร็งปอดระยะแรกโอ้โหตกใจเลยไอ้พวกมะเร็งเนี่ยมันไม่ตายไวนะมันตกใจตายก่อนนะเออมันกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับใครที่เป็นมะเร็งสังเกตเลยจะเป็นอันนี้ตกใจก่อน ก็เหมือนกันอันนี้ตกใจผอมไปประมาณหลายสิบโลเลยเห็นแล้วก็ตกใจแล้วก็กลายเป็นคนเฒ่าคนแก่เลยเมื่อก่อนนี่รู้สึกว่าเก็บปี้กับเปียวอะไรนะทำอะไรไวมากแต่เดี๋ยวนี้เดินเหมือนกับคนแก่ไปเลยนะลูกสาวมาสามคนพามามาเที่ยวอาตมาก็เลยทีแรกอาตมาก็เกะกะว่าจะให้ลูกศิษย์หมอนัดขับรถไปไปเที่ยวนั่นนี่อาตมาก็จะพักผ่อน แต่ดูสภาพเขามันก็ ยังไงเราก็สงสารนะเราก็รู้จักกันเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิอาจารย์ด้วยนะเลยต้องพาทัวร์เองเลยวันที่สิบสามถึง สิบเจ็ดที่ผ่านมา ก็นี่แหละคือว่าเลขสี่เนี่ยแล้วที่อาตมาบอกว่าเนี่ยเป็นโรคมะเร็งต้องระวังนะที่มันถึงระวังอาตมาไปทีแรกอาตมาก็เรียนรหัสชีวิตยังไม่ชำนาญปีคศสองพันหกที่อาตมาว่าอาตมาไปถอดรหัสให้ ชาวสิงคโปร์ที่มาเข้าคอร์สอาจารย์เมื่อก่อนก่อนที่จะมาจะมาจัดคอร์สถนอมรหัสชีวิตหรือว่านวดจัดกระดูกอะไรเนี่ยนะอาตมาก่อนนั้นอาตมาไปช่วยอาจารย์ท่านจัดคอร์สมะเร็ง คอร์สมะเร็งว่าดีท็อกหรือว่าธรรมชาติบำบัดถ้าเรารู้จักเนี่ยสวน คุณกอบที่อะไรนะสมุยคอร์สหนึ่งสามหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นหรือว่าคอร์สที่สวนน้ำฟ้าสี่ห้าพันหรือว่าที่สันติอโศกที่ล้างดีทงดีท็อกอะไรเนี่ยนะ อะไรที่อะไรหมอเขียวอะไรนะที่จริงเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเป็นอาจารย์อาตมาเนี่ยท่านเป็นคนมาริเริ่มนะของยุคประมาณด็อกเตอร์สาธิตยุคแรกๆเมื่อก่อนด็อกเตอร์สาธิตจะดังก่อนแล้วก็อาจารย์อาตมาก็มาช่วยอาตมาก็จะมาช่วยเนี่ยดูแล แล้วก็คณะนั้นน่ะกลุ่มนั้นน่ะที่มาเข้าคอร์สที่สถาบันโรงเรียนผู้นำน่ะประมาณสามสิบคนนะ แล้วพอมาบวกปุ๊บนะหนึ่งเก้า สี่สี่ สองสี่หก สามหนึ่งสี่ สองสองสี่ อะไรนะ เลขสี่สี่เนี่ยเยอะมาก เอ๊ะแต่มาว่าบางคนมะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งตระกูลมะเร็งเนี่ยมีมดลงมดลูกเต้าเต้านม มะเร็งอะไรนะ เนื้องอกในสมอง เป็นหมดเลย เอ๊ะทำไมเป็นแต่มะเร็งมะเร็ง พอมาดูรหัสชีวิต โอ้โห เลขสี่เพียบเลยนะ เป็นแถวเลย ทุกคนมีเลขสี่กับทุกตัวเลย แต่มาเลยตังหงิดตังหงิดใจว่า เอ๊ะ ไอ้เลขสี่นี่มันเป็นอะไรนะ ทำไมเนี่ย แต่มาก็บินกลับไปไต้หวัน แต่มาก็ไปถามอาจารย์เอา นะ วันเดือนปีเกิดไปให้อาจารย์ดูเนี่ย คนพวกนี้ทำไมมีแต่มะเร็งมะเร็ง อ๋อ อาจารย์บอกว่าใช่เลย พวกเนี้ยตระกูลเลขสี่เนี่ย พวกนี้มันเก็บกด มีอะไรก็อดทน อดทน อดทน เก็บกด เก็บกดไป ไอ้อวัยวะภายในเนี่ยก็หนีไม่พ้นพวกมะเร็ง ผู้ชายก็เก็บกบ เก็บกด เก็บความลับ เก็บอะไรไว้ไว้ในใจ ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่ ภาษาจีนมีคำหนึ่งว่า ไปเดินเฉิงจริง ไปเดินเฉิงหลิว แปลว่าอดทน อดทนจนกลายเป็นเนื้องอก ยิ่งผู้หญิงใครที่เคยเป็นผ่าตัดออกไปแล้วเนื้องงเนื้องอกเนี่ยต้องระวังนะ ที่จริงบางทีอาจารย์เนี่ยท่านจะช่วยเหมือนกันว่าการถอดรหัสชีวิตเนี่ยบางคนที่กำลังเป็นอยู่เริ่มต้นอยู่กำลังเป็นเนื้องอกก้อนเล็กๆเล็กๆเนี่ยบางทีสามารถปลดออกได้นะทำไมสมมติว่ามะเร็งที่มดลูกหรือว่ารังคงรังไข่ส่วนมากถ้าเป็นด้านล่างผู้หญิงก็จะมีปัญหากับ สามีหรือสามีก็มีปัญหากับกิ๊กหรือว่าอดทนอดทนกับกิ๊กนะอดทนอดทนสามีเนี่ยแต่งกันมาแล้วจะเลิกไม่ยอมเลิกจะลากันแล้วอดทนรู้อยู่ว่าเนี่ยเก็บเก็บจนกลายเป็นอะไรนะเนื้องอก ถ้าเป็นด้านเต้านมซ้าย เต้านมซ้ายนี่จะเป็นเครียดเรื่องการงานจะเครียดเครียดจริงจังกับการงานอะไรการงานนะที่อาตมาเจอมาเนี่ยก็ตรงหลายคนนะเป็นด้านซ้ายนี่จะเป็นด้านการงานเอาจริงเอาจังกับการงานถ้าเป็นด้านขวานี่เกี่ยวกับลูกอันนี้เครียดเรื่องลูกโอ้ลูกไม่ฟังลูกดื้อลูกอะไรนี่เครียดเรื่องลูกนะนี่สำหรับผู้หญิงนะแต่ถ้าผู้ชายมะเร็งตับอันนี้ก็เหมือนกันนะพวกนี้จะเก็บความลับนะไปหาไปหากุ๊กไปหากิ๊กมีบ้านหนึ่งบ้านสองบ้านสามเก็บกลัวเมียรู้เลยเก็บเก็บมาพอสุดท้ายตรวจเจอมะเร็งตับมาเป็นอะไรปุ๊บเลยก็ต้องสารภาพบาป พอสารภาพบาปปุ๊บที่ไหนได้เมียก็รู้ตั้งนานนะผมว่าโอ้เมียก็เลยบอกว่าถ้ามึงรู้ตั้งนานน่าจะบอกกูตั้งแต่แรกงั้นกูก็จะไม่ได้เป็นมะเร็งตับ นี่แหละบางทีคนที่เก็บกดอะไรไว้เยอะๆเนี่ยต้องระวังนะพวกต่อมลูกหมากนี่ก็เหมือนกันก็ผู้ชายเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องภรรยาเรื่องกงเรื่องกิ๊กอะไรเนี่ยมันอันนี้มากนะต้องไปดูดูคนถ้าใครมาเห็นเราเรามาเห็นครับปุ๊บสองบางทีเขาต้องให้เขาไปฝึกอะไรนะให้อโหสิให้อภัยยกโทษให้พอเรายกโทษให้อภัยให้ปุ๊บอะไรนะขอบคุณปุ๊บหรือว่าอโหสิไม่พยาบาทอาฆาตปุ๊บเนี่ยโอ้โหเนื้องอกนั้นมันฝ่อไปเลยมันหายไปเลย อันนี้ความพยาบาทอาฆาตแรงมากนะทำไมศาสนาพุทธเราเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องว่าอโหสิอโหสิโดยเฉพาะเราไปที่สวนอะไรนะสำนัก วั ร่มโพที่เลยเนี่ยเราจะกรวดน้ำอโหสิอโหสิแผ่เมตตาให้อโหสิอโหสิโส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 แผ่เมตตาให้ให้อโหสิกรรมขอขมากรรมในบ่อยๆเพราะว่ามันเราจะได้ไม่มีอะไรผูกฆาตพยาบาทอาฆาตอะไรเลขสี่ โอเคนะใครที่มีเลขสี่ก็ต้องระวังนะบางทีเราต้องดูด้วยถ้าเรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายตระกูลมะเร็งเท่านั้นปุ๊บนะไอเราเนี่ยยังไงมันมีซีดอยู่แล้วเรื่องมะเร็งเนี่ยต้องวันไหนมันจะเกิดไม่เกิดแค่นั้น ล่าสุดนี่เหมือนกันอย่างกับอาจารย์อาตมาเนี่ยทำไมท่านมาถึงหันหน้ามาดูแลคนเป็นมะเร็งพวกทุกมะเร็งเลยมาจัดคอร์สจัดอะไรเพราะว่าพี่ท่านน้องท่านญาติท่านตายเกิดเป็นมะเร็งมะเร็งตายหมดเป็นหลายคนพี่น้องประมาณ เจ็ดแปด คนเป็นแต่มะเร็งตายเป็นครูเป็นทหารก็ตายหมดตอนนี้ยังเหลือน้องชายน้องชายคนเดียวนะ แล้วสุดท้ายท่านก็เหมือนกัน ก็เป็นมะเร็งตายเหมือนกันบางทีที่ภาษิตว่าเลยนะหมองู ตายเพราะอะไรนะ
อืม
ตายเพราะงูเหมือนกันหมอมะเร็งตับก็สุดท้ายตายหมอหมอมะเร็งก็สุดท้ายตายเพราะมะเร็งเหมือนกันหมอกระดูกนี่ไม่แน่อาจจะตายเพราะกระดูกเหมือนกัน <laughs> ก็ระวังนะเป็นหมออะไรก็ต้องระวังเพราะว่าอยู่กับสายแสงสายสีนะหมอหมอหมอพวกนี้นะต้องระวัง อืมบางทีเขาว่าอาชีพหมอเนี่ยบางทีวันนั้นไปหาหลวงพ่อ ธรรม เทพเทพมังคลาจารย์ที่วัดท่าตอนตอนนี้ได้เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เลยไม่รู้จะฉลองเมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยวอาตมาก็จะเตรียมตัวไปช่วยฉลองท่าน มีมีลูกศิษย์อาตมาถามท่านบอกว่าพ่อแม่เนี่ยอยากให้เป็นหมอนะหมอทหารหมออะไรท่านเลยบอกอย่าไปเป็นหมอเลยเป็นหมออายุมันสั้น <laughs> เพราะมันเหนื่อยมันหนักทำงานหนักกว่าคนอื่นนะบางทีนอนก็นอนดึกทำงานก็นอนดึกนะว่าไม่ต้องเป็นหมอเป็นอันเนี้ยนักร้องเนี่ยดีแล้วอะไรนะบางทีบางทีอย่างว่านะมันเหนื่อยเหมือนกัน โอเคเลขสี่เลขสี่นี่ต่อไปความรักมุมมองความรักความรักเลขสี่นี่จะเป็นความรักที่ว่ารักแบบเหนื่อยรักแบบต้องรับภาระต้องเลี้ยงดูอ่าบางคนเนี่ยเลขสี่เนี่ยถ้าจะแต่งงานเนี่ยก็ว่าต้องมีทายาทต้องมีลูกมีบุตรมีเป็นคนสืบทายาทได้นะว่าแต่งงานเช้าๆเลยไม่งั้นก็ไม่แต่งงานละนะแต่ไม่ไม่แต่งงานแล้วไม่เอาละอยู่โสดละอยู่คนเดียวเพราะอะไรขี้เกียจรับภาระขี้เกียจแบกภาระตัวเองคนเดียวก็เอาไม่ไหวละเอาไม่อยู่ละไม่เอาดีกว่าไม่แต่งงานดีกว่าถ้าอยู่กันก็ว่าอยู่แบบไหนนะอยู่แบบอ่า อยู่แบบไหนอ่ะอยู่แบบว่าอยู่กันกินกันนอนกันด้วยกันแต่ว่าไม่จดทะเบียนอ่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้ถนัดมากมีคนเยอะมากไม่รับภาระไม่แบกภาระอะไรเนี่ยนะแล้วไม่เอาลูกด้วยอ่ายุคนี้เขาแต่งงานกันว่าตกลงกันกันนะไม่เอาลูกนะเพราะว่าขี้เกียจแบกภาระเลขสี่เนี่ยถ้าแต่งกับใครปุ๊บเนี่ยจะเหมือนก็ต้องแบกภาระทั้งครอบครัวเลยเราแต่งคนคนเดียวเนี่ยเราต้องมาแบกภาระต้องดูแลพ่อแม่พ่อตาแม่ยายพี่น้องอะไรแบบโอ้บางทีเอาแล้วว่าไม่ไหวแล้วไม่เอาดีกว่า เลยก็ไม่อยากจะแต่งงาน มีไหมมีไหมใครเลขสี่ที่แบบว่าบางทีขี้เกียจรับภาระแต่บางทีเราหนีภาระนะเราก็ต้องมาแบกภาระเหมือนกันมันต้องมีภาระที่ต้องให้เราแบกอาตมาก็มีเลขสี่เหมือนกันอาตมาเนี่ยไม่อยากจะนี่มีครอบครัวพอเห็นพี่สาวพี่เขยพี่อะไรพี่ชายมีแต่กันโอ้มีลูกคนละสองคนกว่าจะส่งเรียนจบป.ตรีกว่าจะทำงานกว่าจะแต่งงานเนี่ยล่าสุดนี้ก็จะเห็นว่ามีข่าวว่าหลานคนไหนไม่รู้จะแต่งงานเนี่ยมาดูแล้วปุ๊บอ๋อพอดีอ่ะตอนนี้อย่างกับพี่ชายพี่เขยอะไรเนี่ยแต่ละคนก็ขึ้นจะขึ้นเลขหกสิบแล้วเอาละถุงน้ำดีพังแล้วอะไรพังแล้วสร้างบ้านสร้างอะไรไปปุ๊บโอ้โหบางทีจนแก่จนเข้าเห็นแล้วโอ้สภาพมันเหนื่อยกันทุกคนอ่ะนะเข้าใจเลยโอ้ไม่เอาเราอยู่เป็นพระเนี่ยสบายดีแต่ว่าเพราะว่าหนีเราไม่อยากจะแบกภาระนะพอดีสร้างมูลนิธิอาจารย์นะสร้างอาจารย์เสียไปเอ้าท่านก็มอบประธานมูลนิธิให้เรา ให้เรามาเป็นคนอื่นก็ไม่รู้จะมองหาใครเป็นประธานได้เห็นอาตมาก็เออลูกศิษย์ก้นกุฏิเริ่มต้นตั้งแต่ปีสองห้าสองเก้า สองห้าสามหนึ่งมูลนิธิก็เราก็เตะเป็นเนนนะก็จับเรามาเป็นประธานเราก็ต้องมาดูแลโรงเรียนพระเกษตรอุปถัมภ์ไม่ว่าอะไรอะไรนะอาหารการกินหรือว่าค่าแก๊สค่าอะไรต้องดูแลส่งเสริมอะไรเนี่ยบางทีเด็กมันจบตรงนั้นละมันไม่มีใครส่งต่อเราก็ต้องมาหาทุนนี่ไปหาทุนสิงคโปร์อะไรมาส่งเสริมเด็กให้เรียนอะไรนะ เรียนปริญญาตรีโอ้เนี่ยบางที มันหนีไม่พ้นเหมือนกันเลขสี่เนี่ยบางทีต้องยอมรับตอนนี้เป็นพยายามหนีภาระไม่อยากมีภาระสุดท้ายก็ต้องรับรับภาระ อ่าโอเคเลขสี่นี่ถ้าไม่มีก็ไม่มีลูกนะถ้ามีก็มีลูกดกหน่อยนะ ต่อไประยะไม่ใช่ระยะเลขสี่การงาน เลขสี่การงานนี่จะเป็นงานด้านรับราชการเล่นการเมืองก็ได้นะรับราชการก็ได้งานที่เช้าไปเย็นกลับหรือว่างานที่ประจำงานที่มั่นคง รับราชการทุกอย่างเลยนะคือว่าเลขสี่ไม่มีไม่ชอบงานเปลี่ยนแปลงนะไม่ชอบแบบว่า อะไรนะ งานแบบว่าทำมาค้าขายที่จริงงานอีกอันหนึ่งเขาว่าเรื่องอะไรนะทำเป็นนายหน้าที่ดินค้าขายที่ดินเพราะเลขสี่เนี่ยจะมีพรสวรรค์กับดินอย่างกับเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้ที่นี่เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยสื่อมาแล้วขนลุกวูบเลยโอ้เจ้าทางเจ้าทางมาทักเราว่าเฮ้ยเป็นไงมาจากไหนเว้ยอะไรหรือว่าเลขสี่นี่อันหนึ่งจะมีสัมผัสทางวิญญาณด้วยเหมือนกับยิวจิตสัมผัสเหมือนกับอะไรนะคนอวดผีหรือว่าอะไรเราจะเห็นพวกวิญญาณที่เรามองไม่เห็นน่ะคนอื่นเขามองไม่เห็นนะเมื่อกี้ตาเลขสามนี่จะมองด้วยตาเนื้อนะแต่ เลขสี่นี่จะมองด้วยวิญญาณนะบางทีหลับตาหรือว่าอะไรลืมตาหรือว่าอะไรกลางคืนเนี่ยเลขสี่เลยทำไมถึงว่าขาดขี้ขาดขี้กลัวเพราะอะไรมันไม่ชอบความมืดนะเพราะว่าความมืดปุ๊บมันเหมือนกับจะเห็นสิ่งอะไรที่เรามองไม่เห็นนะนะเป็นวิญญาณอะไรพวกนี้นะ เลขสี่ อ่ะเลขสี่เสร็จแล้วก็ การงาน เกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็ได้นะเราไปศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยจะดีแล้วก็เลขสี่เวลาทำอะไรเนี่ยศึกษาอะไรจะเป็นศึกษาของ อะไรที่มันของเก่าของโบราณอ่ะอะไรอะไรก็ที่มันดึกดำบรรพ์หน่อยที่มันโบราณโบราณจะชอบของโบราณของเก่าเก่าๆหน่อย ของเก่าๆนี่อะไรอ่ะแปลว่าจะจะเรียนอะไรก็ต้องต้นตำรับอ่าไม่ไปเรียนกับอันนี้สมมติว่าเอาต้นตำรับมาจากไหนออกจากอาจารย์นี้อันนี้เราจะไปหาต้นตำรับเลยไม่ไปไปไปอันนี้ของเก่าๆเลยแล้วก็ของพิธีแบบว่าโบราณโบราณนะเนาะ โอเคเสร็จแล้วมาดูอ่าสี่ พระไหว้พระ พระนี่พระมาลัยนะพระมาลัยนี่คือพระอะไรพระที่หัวโล้นๆแล้วถืออะไรนะ ไม้คันธาไม้ไม้อะไรนะไม้ไม้เท้าอ่ะนะแล้วก็พระมาลัยนี่หน้าที่ คำปฏิญาณท่านมีอยู่คำหนึ่งว่าที่อีเว่ยคงเยี่ยน ซื่อเยี่ยนผู้เฉินฝอก็ว่าถ้านรกไม่ว่างจากคนนะท่านจะไม่ยอมเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยอมบรรลุธรรมท่านจะโปรดไปโปรดช่วยคนในนรกนะ พระพระตีจางพระอะไรนะ พระมาลัยเนี่ยจะเป็นคนอันนี้ไปโปรดคนในนรกเรียกว่าจะให้คนอื่นไปถึงสวรรค์ก่อนละไปถึงนิพพานก่อนแล้วตัวเองเนี่ยไปทีหลังคือว่าจะช่วยคนโปรดคนอื่นก่อน แล้วก็ว่าส่วนมากใครที่มีเลขสี่เนี่ยก็ต้องไหว้พระอะไรเนี่ยพระตีจังหวังปูซะหรือว่าพระมาลัยเนี่ยนะ โอเคเลขสี่ถ้าด้านจักรวาลนี่จะไม่มีอะไรละเกี่ยวกับ ร่างกายเนี่ยเกี่ยวกับอวัยวะภายในทั้งหมดร่างกายเกี่ยวกับ body หรือว่าร่างกายเรา สุขภาพหรือว่าอะไร ต่อไป อะไรต่อ เลขสี่นึกได้ไหม ฮะ ธรรมชาติร่างกาย ร่างกาย เมื่อกี้หนึ่งเป็นพระอาทิตย์สองพระจันทร์สามดาวสี่นี่ร่างกายคือว่ากว้างศอกยาววาหนาคืบเนี่ยไม่ต้องไปไหนหาตรงนี้แหละ เรียนรู้ตรงนี้แหละ จักรวาลคือร่างกายโอเคต่อไปเลขห้านะเลขห้านะ